หนุ่มปริศนาเผยสถานะแท้จริงต่ายชุติมาเป็นอะไรกัน หลังมีภาพหลุดแบบแนบชิดค่ะ โดนชาวเน็ตจับโยงเป็นรักใหม่ของคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวยต่ายชุติมา หลังฝ่ายหญิงได้โพสต์ภาพเบลอหนุ่มปริศนาด้านหลัง ทำเอาหลายคนนั้นต่างคาดเดากันว่า จะใช่คนพิเศษที่เจ้าตัวเคยบอกไว้หรือเปล่า ก่อนพาไปเปิดวาร์ปกับนักแสดงหนุ่มหล่อเบนซ์ อัธนิน หรือเบนซ์อเลิร์ต ซึ่งลงรูปสถานที่และใช้ฟิลเตอร์คล้ายกัน แถมสาวต่ายยังไปกดไลค์รูปของอีกฝ่ายด้วย ซึ่งต่อมาสาวต่ายได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวไปแล้วว่า ล่าสุดเบนซ์อเลิร์ตอธิบายเอาไว้ โดนข่าวจับโยงกับพี่ต่ายจริงๆก็เป็นแค่รุ่นน้องพี่ที่สนิทกันค่ะ พี่ต่ายเป็นเพื่อนในแก๊งๆเดียวกัน เรารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่ามาสนิทกันได้ยังไง พี่ต่ายเป็นเพื่อนของผมอีกคนอีกทีหนึ่งอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน เคยมีโอกาสได้ไปแฮงเอาท์กันเลยสนิท แต่ไม่ได้สนิทเป็นพิเศษค่ะ ถามว่าตกใจไหมก็มีนิดนึง แต่ความจริงเรารู้อยู่แก่ใจว่าคืออะไร พี่ต่ายก็ส่งมาให้ดูเหมือนกันว่าเป็นข่าวถูกโยงนะ เราก็แค่ตกใจ เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง คงอาจจะด้วยความจอยทริปกันมั้ง ถ่ายรูปในโลเคชั่นเดียวกัน ฉะนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ถ้าคุณจะถูกจับโยง แต่มันไม่ได้เป็นอะไรกันไหมครับ ถามว่ากังวลไหม ที่โฟกัส ผมว่าถ้าจะถูกโฟกัสก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าตามที่สาธารณะยังไงคุณก็จะถูกจับจอง แต่อย่างบอกที่ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันที่อยู่ด้วยกันแค่ระมัดระวังตัวมากขึ้น ต้องทำตัวปกติเลยครับ เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน พี่ต่ายเป็นพี่ที่น่ารัก พูดคุยกันได้ในทุกเรื่อง พี่เขาก็จะให้คำแนะนำเราในเรื่องการทำธุรกิจ ในฐานะพี่ที่เขาผ่านการแสดงมาก่อน เราก็จะมีการถามไถ่บ้าง ส่วนโอกาสลุ้นจะเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ว่าในตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิทอยู่ในแก๊งเดียวกันแค่นั้นเองค่ะ